ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะให้ ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนตอนนี้ห่วงใย ในเมื่อเอาเราอยู่ข้างนอกแล้วก็ต้องเอาข้อมูล
ครับ
นะผมอยากให้ความคืบหน้าเป็นระยะแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่น้องกู้ภัยทุกคน
อยากรู้ พี่พี่พร้อมไหมครับ
พี่พี่พร้อมไหมครับ
โอเคพร้อมนะ พี่ยอดครับความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหายวันนี้เนี่ยมีการปรับแผนหรือแผนการยังคงเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณคนไทยทุกคนนะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนยังส่งกำลังใจมาอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็ ภาพจากภาพทุกท่านอาจจะเห็นได้แต่เพียงข้างนอกจากพี่ๆผู้สื่อข่าวช่องหลักนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเห็นข้างนอกกับข้างในก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับข้างในเนี่ยจะเห็นการคืบหน้าของโครงสร้างที่พังถล่มมาและถูกเครื่องจักรหนักเนี่ยทำการเปิดพื้นที่ไปได้มากนะครับตาม คำสั่งของผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับท่านผู้ว่าเนี่ยมาควบคุมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็วันนี้จะเห็นได้ว่าวันนี้การปฏิบัติการ เริ่ม ให้รถ จักรนะครับรถตักรถเจาะเนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบนคือพยายามที่จะขึ้นไปข้างบนของโซน E ด้านบนนะครับทำการเปิดพื้นที่ด้านบนร่วมด้วยเพราะว่า วันนี้เราจะใช้แผนคือตัดชิ้นชิ้นส่วนโครงสร้างใหญ่จากด้านบนนะครับแล้วก็ทำการให้รถเครนเนี่ยช่วยยกแผ่นใหญ่ๆออกด้วยนะครับเพราะว่าการเปิดพื้นที่ในฐานล่างทุกโซนนะครับทั้ง A B C D เนี่ยตอนนี้การเปิดฐานการเปิดพื้นที่ที่ที่ฐานล่างเนี่ย คืบเข้าไปได้เยอะแล้วถ้าเราไม่เอา พื้นหรือน้ำหนักจากข้างบนออกบ้างเนี่ยมันจะเป็นอันตรายของโซนที่ตัดเข้าไปเยอะนะครับจะเห็นจากหน้างานเนี่ยโซน A เนี่ย บุกลุยเข้าไปได้เยอะมากเลยก็เช่นเดิมนะครับการปฏิบัติการเมื่อเครื่องจักรทำงานลุยเต็มที่ ในการควบคุมของผู้บังคับบัญชานะครับโดยมีทีมกู้ภัยร่วมสังเกตการอยู่ทุกครั้งเนี่ย เมื่อเครื่องจักรคนคนควบคุมเครื่องจักรก็ต้องหยุดพักนะครับพอเขาเขาล้าอย่างเงี้ยเขาหยุดพักปั๊บทีมกู้ภัยจะเข้าไปเพราะเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่แล้วทีมกู้ภัยก็จะเข้าไปทำการเซิร์ชค้นหาซ้ำทันทีเลยนะครับ ซึ่งวันนี้จะเห็นว่าการปฏิบัติการมีนอกจาก ฐานล่างทุกโซนแล้วภาพภาพที่เห็นชัดเลยคือตอนนี้ด้านบนนะครับโซน E ตอนนี้กำลังเร่งเจาะตัดพื้นโครงสร้างขนาดใหญ่และเดี๋ยวจะใช้เครนยกเปิดพื้นที่และวันนี้จะลดน้ำหนักจากด้านบนได้ ได้ส่วนส่วนใหญ่ด้วยครับ
คือตอนนี้ค่ะมีกระแสข่าวออกมาบอกว่ามีการยุบตัวของโครงสร้างภายในค่ะ
ไม่มีครับตอนนี้ยืนยันนะครับว่าโครงสร้าง ท่านวิศวกรโยธาก็ยังอยู่กับพวกเราทุกทุกท่านนะในการปฏิบัติทุกครั้งเนี่ยจะมีครบทีม ด้วยขอบพระคุณทุกความห่วงใยนะครับเชื่อว่าจะไม่มีอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ใดๆซ้ำขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยมันมีความพร้อมเพราะว่าถ้าเบื่อ ในช่วงแรกๆเนี่ยการปฏิบัติอาจจะ ยังไม่ปลอดภัยยังอันตรายอยู่บ้างแต่ณปัจจุบันนี้นะครับการเตรียมพร้อมของผู้บัญชาการเหตุการณ์ นะครับของกรุงเทพมหานครตอนนี้ต้องบอกว่ามีความพร้อมและก็ที่ทุกท่านเห็นนะครับความแข็ง กองทัพที่ส่งเครื่องมือหนักมาร่วมตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เติมมาอยู่แล้วก็ยังคงปฏิบัติงานเพราะทหารเนี่ยเขามีสับเปลี่ยนเวรนะเขาสามารถทำงานได้ตลอดยี่สิบสี่เลยและตอนนี้เพิ่มเครื่องมือหนักมาช่วยพวกเราได้มากเลยครับ
เอ่อเครื่องมือขนาดหนึ่งพันตันนี่เริ่มทำงานแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้กำลังประกอบนะครับกำลังประกอบเรื่องของเรื่องอ่ะผมไม่รู้จักว่าตัวใหญ่นี้มันน่าจะเป็นหกร้อยตันนะตัวพันตันผมไม่รู้ว่าเขาเขาใช้หรือยังหรือว่าประกอบหรือยังแต่ตัวใหญ่ที่ผมเห็นอยู่เนี่ย คือผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวหกร้อยหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้สามารถปฏิบัติการได้นะครับแล้วก็จะทำการเปิดซึ่งผมเนี่ยจะเน้นอยู่ตรงโซน C กับโซน B และทีมของเราจะไปเน้นอยู่ตรงนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะพยายาม พยายามส่ง ทีมผสมให้ได้ทุกโซนแล้วเราก็จะเข้าไปร่วมปฏิบัติให้ทุกๆโซนผมอยาก เอาภาพเอาเอาข้อมูลนะครับมาให้ประชาชนเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยคนไทยเฝ้ารอคนไทยหัวใจยังส่งมาอยู่ที่นี่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะครับขอให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าพวกเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ทุกคนปลอดภัยที่สุดเราจะนำทุกทุกคนกลับบ้านให้ได้ครบในเร็ววันครับ
นายนายกคะขอรายละเอียดศพศพที่ยี่สิบสองหน่อยได้ไหมคะว่าเจอตอนกี่โมงเจอที่ไหนยังไงอะ
ตอนนี้ตอนนี้นะครับข้อมูลของรายที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับคือรายล่าสุดเนี่ยก็คือที่โซนด้านบนตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาออกมานะครับคือรายยี่สิบสองของที่นี่หรือว่ารายยี่สิบสองบวก
ก็เห็นเห็นเห็นมันมีอัปเดตเมื่อบอกตอนสิบโมงว่าเป็นยี่สิบสองรายค่ะ
ยี่สิบสองมีการอัปอัปเดตที่หน้ากระดาน
นี่
หรือมันเป็นยอดเก่าที่ไปตรวจ
มันเป็นยอดเก่าที่เอาไปตรวจครับผมเป็นยอดเก่าที่เอาไปตรวจนะครับ ยอดเก่าที่เอาไปตรวจ
จากการเปิดพื้นที่โซน E ได้เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเห็นผู้ว่าบอกว่าได้ไปประมาณสักสามถึงสี่เมตร แล้วมันเจอใครยังไงบ้างค้นหา
อ่าพอเปิดปั๊บก็เอาเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปนะเมื่อกี้เนี้ยคือทีมกู้ภัยต้องบอกว่าน้อง <laughs> น้องกู้ภัยที่ลงไปเนี่ยก็คือเจ็บบาดเจ็บจากครั้งที่แล้วด้วยแต่ว่าให้พักเขาไม่พักเขาบอกเขาอยากทำต่อแล้วเขารู้สึกหายเลยหายทันทีเมื่อเจอเพลิงใหม่โพรงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาลงไปตรวจกันแล้วนะครับลงไปแล้วก็ ยังยังไม่สามารถที่ พบนะแต่กลิ่นสัญญาณอะไรเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือวันนี้จะจะขออนุญาตให้ด้านบนทำงานอย่างเต็มที่เลยนะครับและเดี๋ยวพอข้างบนพักเดี๋ยวจะมีการเรียก ทีมกู้ภัยขึ้นไปถ้าทีมกู้ภัยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ทุกคน คาดว่าน่าจะเจอนะครับจะน่าจะเจอคือสองวันนี้ผมบอกได้เลยนะในสองวันนี้การเปิดพื้นที่แบบนี้เราจะเจอจุดผู้ที่สูญหายได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ลักษณะพื้นที่โซน E อะค่ะ
ครับ
มันมันมีปูนเยอะ มันมียังไงอุปสรรคเยอะยังไงบ้าง
ด้านบนอุปสรรคคือคือความเสียหายเพราะว่าด้านบนนะครับโซน E เนี่ยมันไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกโครงสร้างลงมาอัดกระแทกมันเลยมันเลยยังมีแผ่นใหญ่ๆนะครับมันยังคงมีพื้นปูนซีเมนต์ที่เป็นขนาดใหญ่อยู่เยอะมากเพราะว่ามันไม่มันมารับน้ำหนักน้อยกว่าด้านล่างนะครับที่ถูกถูกแรงอัดกดจนแตกแต่ข้างบน อยู่เยอะมากแล้วก็วันที่เรา search ค้นหาในครั้งแรกเนี่ย เราพบผู้ประสบภัยที่อยู่ในนั้นแล้วแต่ว่าคือถูกแผ่นใหญ่อัดอยู่หลายชิ้นนะเราก็เลยยังไม่สามารถที่จะนำออกมาได้ในวันนั้น ซึ่งซึ่ง ซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าวันนี้ภาพที่ทุกคนเห็นจากมุมไกลข้างนอกเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า เราเน้นข้างบนร่วมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอยกชิ้นใหญ่ๆไปเนี่ย เปิดพื้นที่ได้ใหม่ปั๊บเดี๋ยวทีมกู้ภัยจะขึ้นไปตรวจสอบเมื่อเครื่องจักรหนักหยุดพักครับ
แล้วอย่างล่าสุดค่ะเจอร่างของ
โอเคค่ะ
เอ่อผู้ที่อยู่ภายในบ้างไหมคะ
อ่าตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังเลย แล้วก็เป็นความพยายามวันนี้ช่วงเย็น เย็นถึงค่ำ เดี๋ยวผมออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้มีพบ
คืบหน้า
พบพื้นที่ความคืบหน้าอย่างแน่นอนครับ
พันพันพันตันนี้มาถึงกี่โมงนะยอด
ใครนะครับ
พันตันนี้มาถึงกี่โมงนะคะ
ผมผมไม่มั่นใจว่าเขาจะมาถึงกี่โมงจริงๆกำหนดคือเมื่อวานนี้ใช่ครับ
เมื่อวานใช่ อ๋อ
แต่วันนี้เรายังเห็นผมเห็นคันหกร้อยอยู่
อืม
คันหกร้อยยังใช้งานอยู่อะไรนะครับ
เห็นว่าเข้าไปแล้วไหมคะ
เขาผมไม่รู้ว่าเขาเขาบอกว่ามันเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยผมไม่รู้ว่ามันมันต้องประกอบอะไรหรือเปล่าเขาอาจจะมาเป็นรถแล้วเขาต้องประกอบอะไรหรือเปล่านะ
ครับ
ขอข้อมูลเบื้องต้นว่าถ้าเกิดว่าวันถ้าถ้าวันนี้เจออีกอาจจะเจออีกสักกี่ราย
ตอบไม่ได้อันนี้แต่แต่แต่ถ้าเจอพื้นที่ใหม่นะ มันจะเริ่ม มันคือเริ่มแคบลงแล้วตอนนี้นะครับการเปิดพื้นที่ของของเครื่องจักรหนักเนี่ย เข้าไปเราหยุดพักเอาง่ายๆเราหยุดพักออกมากินข้าวกินน้ำหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นกลับเข้าไปทีเดียวโอ้โห
อืม
เขาเปิดได้แบบนี้เลยอ่ะแล้วตอนนี้จะเห็นว่าฐานล่างเนี่ยเริ่มยุบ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 แหว่งเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็เลยต้องปฏิบัติการที่ข้างบนอย่างที่ผมบอกด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเป็นอันตราย
อืม
ในโซนต่างๆของฐานล่างครับ
พี่ยอดคะมันเป็นการหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนทีมทีหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนทีม
ตอนนี้ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนทีมทีแล้วหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนทีมทีนั่นคือตอน search ตอน search เข้าไป ลุยนะครับแต่คืนวันก่อนน่ะ ที่โซน C เนี่ย ที่โซน C ที่เราเจอผู้ประสบภัยต่อเนื่องน่ะอันนั้นน่ะการปฏิบัติการคือเร่งเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแขวนตัวอยู่กับ โครงสร้างของอาคารนะครับแขวนตัวเจาะ แล้วก็สลับกันมุดเข้าไปเจาะข้างในซึ่งในวันนั้นน่ะเราเห็น น่าจะเป็นบันไดตรงส่วนไหนของอาคารสักอย่างหนึ่งเพราะว่าพอพบลายหนึ่งก็เจอต่อพบเอาออกลายหนึ่งก็เจอต่ออย่างนั้นน่ะคิดว่าในอีกสองวันนี้เราน่าจะเจอ สถานการณ์แบบนั้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะนายยอดขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
นะครับ มันยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากถ้ามีอะไรที่เป็น สำคัญผมจะรีบออกมา
พี่ยอดตอนนี้ เค ไนน์ หน่วยอื่นยังคงมีอยู่ไหมฮะที่ไม่ใช่ยูซ่า
มี standby แล้วตอนนี้
โอเค standby
standby เป็นของทหารมี เค ไนน์ ของทหารกับของ ผมไม่รู้ว่ากี่ตัวเขา standby เขาและสามารถเรียกใช้ได้ถ้าเราต้องเราสงสัย
ได้
นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับ ความหวังมันน้อยลงนะการที่ว่าจะให้เขามาส่งสัญญาณว่ายังมีผู้รอดอะไรก็เลยน้อยลงแล้วเราก็เลยใช้คนเป็นหลักนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเปิดให้เจอพื้นที่ใหม่แล้วเราก็ลงไป search
โอเค
นายยอด
เป้าหมายด้านด้านบนลงมานะคะ คิดว่ามันมันจะต้องน่าความความสูงความลึกประมาณประมาณเท่าไหร่
คือตอนนี้เรายกแผ่นใหญ่ๆเห็นไหมครับแผ่นใหญ่ๆเราพยายามเอาแผ่นใหญ่ๆออกเพราะเปิดพื้นที่แผ่นใหญ่มันก็มันก็จะทำให้หนึ่งหนึ่งลดน้ำหนัก ของการกดทับลงสองมันเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ให้เราได้เห็นด้วยในแผ่นพื้นของแต่ละชั้นที่มันลงอัดอยู่เนี่ยแต่ว่าข้างบนที่มันเห็นเป็นแผ่น บอกนะมันเป็นอยู่ข้างบนสูงแล้วมันมันถูกมันลงมาแล้วมันไม่ได้ถูก น้ำหนักอื่นกดมันก็เลยไม่แตก
อ่า
แต่ข้างล่างเนี่ยมันปูนมันแหลกหน่อยเพราะว่ามันถูกน้ำหนัก คือสภาพการพังมันเป็นอย่างนี้ร่างร่างผู้ประสบภัยแต่ละรายอะนะต้องบอกว่าพวกเราต้องพยายามเพราะว่ามันถูกอาคารทั้งแท่งอะนะน้ำหนักสูงน้ำหนักเป็นหมื่นตันอะลงมาครึ่ง แล้วก็ครึ่งคือสไลด์อะมันทับแล้วก็บีแค่สไลด์นิดนึง น้ำหนักเป็นหมื่นตันแล้วก็สไลด์หน่อยนึงมันก็เลยแบบ ทุกรายก็เลยเราต้องต้องพยายามนำเขาได้ให้ให้ครบนะพยายามจะไม่เอาแบบ ไม่เอาไปแค่นี้ก่อน
นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการอัปเดตจากทีม หนึ่งในทีม มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือและค้นหาผู้สูญหายที่อยู่ใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มนะครับโดยสรุปเลยคือภาพรวมวันนี้เจ้าหน้าที่เองก็จะมีการระดมเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่นะครับซึ่งวันนี้มีเครนที่บอกว่ามีขนาดมากที่สุดในประเทศอย่างตัวเครน หนึ่งพัน ตันเนี่ยได้ อ่าจะเดินทางมาที่ ไซต์แห่งนี้นะครับเพื่อมีการประกอบและใช้ในการยกเรื่องของแผ่นปูนซีเมนต์หนักนะครับที่มีการทับถมลงมาหรือที่เราเรียกกันว่าจุด E นะครับซึ่งเป็นจุดบนยอดสูงสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับที่มี ตัวของเศษซากต่างๆเนี่ยกองพะเนินสูงอยู่นะครับก็จะมีการใช้เรื่องของเครนรวมถึงจะมีการใช้แบ็คโฮขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบตันเนี่ยเข้ามาช่วยภารกิจในครั้งนี้ซึ่งถือว่าแบ็คโฮหนึ่งร้อยยี่สิบตันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบ็คโฮที่มีขนาดใหญ่ ในประเทศเหมือนกันนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบริเวณที่มีรถแบ็คโฮเนี่ยขึ้นไปเนี่ยคือมีการทำทางให้ชันขึ้นนะครับและใช้รถแบ็คโฮเนี่ยไต่ขึ้นไปเป็นพะเนินนะครับเพื่อใช้ในการที่จะเข้าไปรื้อซากบริเวณดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการเร่งมือนะครับในการเข้าค้นหาเรื่องของผู้ที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากดังกล่าวนะครับซึ่งคาดว่าในช่วงค่ำวันนี้น่าจะต้องมีความคืบหน้าอย่างแน่นอนนะครับก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปสำรวจเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะใช้เรื่องของเครื่องจักรหนักเนี่ยในการเจาะเรื่องของแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่เนี่ย เปิดโพรงให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจนะครับ ซึ่งขณะนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่ ยี่สิบสอง รายแล้วนะครับและยังคงอยู่ระหว่างการติดตามค้นหาในอีกกว่า เจ็ดสิบสอง คนนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามรื้อถอนอย่างสุดความสามารถและใช้เวลาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงวันแรกที่ มีการถล่มเกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ ระดมเจ้าหน้าที่เข้ามาในการเข้าค้นหาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับรวมถึงก็ควบคู่ไปกับการเก็บวัตถุพยานหลักฐานที่ทาง เจ้าหน้าที่พอถอ ดี เอส ไอ เจ้าหน้าที่จากกรมอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกรมโยธาธิการเนี่ยเข้ามาร่วมภารกิจในการเข้าเก็บวัตถุพยานหลักฐานนะครับเพื่อใช้ในการประกอบคดี เกี่ยวกับสาเหตุการถล่มรวมถึงคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องตามมาทีหลังหลังจากนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ